Don't walk away from the Word of God or from walking with God just because you face some storms.
อย่าตัดสินใจหันหลังให้กับถ้อยคำของพระเจ้าหรือว่าตัดสินใจว่าจะเลิกดำเนินชีวิตกับพระเจ้าไปแล้วเพราะว่าชีวิตเนี้ยเจอแต่ปัญหาเยอะแยะมากมาย
In fact, that is a sign that you're moving in the right direction because now Satan is not happy with your decisions and choices.
จริงๆตรงนี้มันอาจจะเป็นสัญญาณที่ถูกต้องก็ได้ว่าการตัดสินใจของคุณที่เชื่อในพระเยซูคริสต์เป็นเรื่องที่ถูกเพราะว่าเมื่อคุณเนี่ยมาเชื่อในพระเยซูคุณก็เหมือนมีศัตรูทางฝ่ายวิญญาณมันก็คอยจ้องทำลาย คุณ
You know, that is not to make us fearful, but to know that we can overcome them all by the Word of God.
แต่มันไม่ควรทำให้เราต้องรู้สึกกลัวแต่ทำให้เราเนี่ยรู้และมั่นใจว่าเราสามารถจะเอาชนะปัญหาทุกอย่างได้จากถ้อยคำของพระเจ้า
Good morning, everyone, and welcome to a Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการความจริงของข่าว ประเสริฐ
Well, we hope that you're doing well by the grace of God.
เราก็หวังว่าทุกคนสบายดีนะครับ
You know, in the midst of all that is happening in our world around us,
ท่ามกลางสิ่งต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นทั่วโลกนี้แล้วก็รอบตัวเรา
we can live strong, effective lives by the Word of God.
เราสามารถที่จะดำเนินชีวิตที่เข้มแข็งแล้วก็หนักแน่นได้ด้วยถ้อยคำของ พระเจ้า
You know, that's why we want to spend time in the Word of God together every single day.
เราจึงอยากจะใช้เวลาด้วยกันในการศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าทุกๆเช้าแบบนี้
You know, one of the most simple yet powerful parables Jesus shared was this:
คำอุปมาที่มีพลังเรื่องหนึ่งที่พระเยซูได้แบ่งปันเอาไว้ก็คือ
that just like a wise man builds his house upon the rock,
ก็เหมือนกันกับผู้ชายที่มีความฉลาดได้สร้างบ้านของเขาขึ้นบนศิลา
we must build our, our life on the Word of God.
เราเองก็ควรที่จะเสริมสร้างชีวิตของเราขึ้นบนถ้อยคำของ พระเจ้า
Now, if you read the parable, it says this,
ถ้าคุณอ่านจากในคำอุปมานี้คุณก็จะเห็นว่า
that even though the house was built on the right foundation, it faced a storm.
ถึงแม้ว่าบ้านนี้จะถูกสร้างขึ้นบนพื้นฐานที่ดีที่ถูกต้องก็ตามยังไงก็มีโอกาสเจอกับมรสุม
So what does that mean?
ตรงนี้หมายความว่ายังไง
It means that even though we walk with God and build our foundation on the Word of God, we'll still face challenges in this world.
ถึงแม้ว่าเราจะดำเนินชีวิตกับพระเจ้าดำเนินชีวิตตามถ้อยคำของพระองค์ยังไงเมื่อเรายังมีชีวิตอยู่บนโลกนี้เราก็มีโอกาสที่จะเจอกับมรสุม ได้
You know, but those storms, those challenges cannot knock us down or cannot destroy our lives.
เพียงแต่ว่ามรสุมหรือความน่าท้าทายอุปสรรคเหล่านั้นเนี่ยเมื่อมันเกิดขึ้นมันก็ไม่สามารถที่จะทำลายชีวิตของเรา
So I just want to encourage you by saying this,
ผมก็อยากจะหนุนใจคุณด้วยการบอกว่า
that when you make the decision to walk with God, to grow in God, to build your life on the Word of God,
เมื่อคุณตัดสินใจที่อยากจะเดินกับพระเจ้าเติบโตมากขึ้นในพระองค์แล้วก็เสริมสร้างชีวิตของคุณขึ้นบนถ้อยคำของพระองค์
don't be surprised if storms come or attacks comes against your life.
ถ้าคุณเห็นชีวิตของคุณยังมีการถูกโจมตีมีมรสุมใดๆเกิดขึ้นในชีวิต ก็ไม่ต้องรู้สึกตกใจ
Don't ask the wrong questions by saying, you know, well, I'm walking with God. Why did this happen to me?
และอย่าปล่อยให้คำถามที่ผิดมันเกิดขึ้นในความคิดของคุณว่า อ้าว ทำไมล่ะ ฉันก็เดินกับพระเจ้าแบบนี้แล้ว ยังจะเจอกับปัญหาแบบนี้อีกหรอ
<laughs> You know, there is no promise of God in the Bible that says we'll not face challenges in this life.
เพราะในพระคัมภีร์ซึ่งเป็นถ้อยคำของพระเจ้าพระองค์ก็ไม่ได้สัญญาว่าเมื่อเราเนี่ยเดินกับพระองค์แล้วเราจะไม่เจอกับมรสุมใน ชีวิต
You know, unfortunately, we live in a broken world.
เพราะว่ายังไงก็ตามเรายังมีชีวิตอยู่ในโลกที่มันเต็มไปด้วยสิ่งไม่ดี
And we all know this, we have a spiritual enemy working against our lives.
และเราเองก็รู้ว่าเรายังมีศัตรูทางฝ่ายวิญญาณที่คอยทำงานโจมตีเราตลอดเวลา
So, so don't walk away from the Word of God or from walking with God just because you face some storms.
อย่าตัดสินใจหันหลังให้กับถ้อยคำของพระเจ้าหรือว่าตัดสินใจว่าจะเลิกดำเนินชีวิตกับพระเจ้าไปแล้วเพราะว่าชีวิตเนี้ยเจอแต่ปัญหาเยอะแยะมากมาย
In fact, that is a sign that you're moving in the right direction because now Satan is not happy with your decisions and choices.
จริงๆตรงนี้มันอาจจะเป็นสัญญาณที่ถูกต้องก็ได้ว่าการตัดสินใจของคุณที่เชื่อในพระเยซูคริสต์เป็นเรื่องที่ถูกเพราะว่าเมื่อคุณเนี่ยมาเชื่อในพระเยซูคุณก็เหมือนมีศัตรูทางฝ่ายวิญญาณมันก็คอยจ้องทำลาย คุณ
You know, that is not to make us fearful, but to know that we can overcome them all by the Word of God.
แต่มันไม่ควรทำให้เราต้องรู้สึกกลัวแต่ทำให้เราเนี่ยรู้และมั่นใจว่าเราสามารถจะเอาชนะปัญหาทุกอย่างได้จากถ้อยคำของพระเจ้า
And so every time we come together and study God's Word, we are building a strong, unshakable foundation.
เพราะทุกครั้งที่เรามาใช้เวลาในการศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าร่วมกันเรากำลังมาสร้างพื้นฐานในชีวิตของเราให้มีความหนักแน่นแล้วก็มั่นคงมากขึ้น
You know, we're not running away from, from our problems,
เราไม่ได้กำลังวิ่งหนีปัญหา
but we are building foundations so that we can overcome those problems.
แต่เรากำลังเสริมสร้างพื้นฐานให้เข้มแข็งเพื่อเราจะสามารถมีชัยชนะเหนือทุกปัญหาที่เกิดขึ้น ได้
You know, as Christians, we should never expect a perfect life,
ในฐานะที่เป็นคริสเตียนเราก็ไม่ควรจะคาดหวังว่าชีวิตจะสมบูรณ์แบบราบรื่นไปทุก อย่าง
but we should expect a life of victory and progress and fruitfulness.
แต่เราสามารถที่จะคาดหวังสำหรับชีวิตแห่งชัยชนะชีวิตที่มีความก้าวหน้าแล้วก็ชีวิตที่มีความมั่นคง ได้
And we also need to understand as Christians that the gospel truth is a foundation or the essence of the Word of God.
แล้วในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนเราก็ควรจะเข้าใจด้วยว่าข่าวประเสริฐนั้นน่ะเป็นพื้นฐานสำหรับการดำเนินชีวิตคริสเตียนเป็นถ้อยคำแห่งความจริงของพระเจ้า
I say that because you'll meet some Christians who seem to know the Bible, but they don't know the gospel truths in the Bible.
ผมพูดแบบนี้เอาไว้ก่อนเพราะว่ามันมีโอกาสที่คุณจะเจอกับคริสเตียนบางคนที่ดูเหมือนเขารู้จักพระคัมภีร์รู้จักถ้อยคำของพระเจ้าที่อยู่ในพระคัมภีร์แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้เข้าใจความหมายของข่าวประเสริฐ
You know, when we, that's why when we study the Bible,
นี่คือเหตุผลว่าเมื่อเราศึกษาพระคัมภีร์
we should intentionally look for gospel truths.
เราควรจะมีความตั้งใจที่อยากจะเห็นความจริงของข่าวประเสริฐที่อยู่ในนี้เลย
Because that is at the heart of the revelation and teachings of the Word of God.
เพราะตรงนั้นมันก็คือหัวใจ สำหรับการเปิดเผยสำแดงที่เราศึกษาถ้อยคำของพระเจ้า
And so this is why we are studying gospel truth every day.
และนี่ก็คือเหตุผลที่เราได้ศึกษาความจริงของข่าวประเสริฐร่วมกันทุกวัน
This week we are talking about baptized into Christ.
ในสัปดาห์นี้เรากำลังแบ่งปันในหัวข้อการบัพติศมาในพระ คริสต์
You know, that is the precise language of the Bible.
อันนี้ก็เป็นภาษาที่พระคัมภีร์ใช้ในการเปิดเผยกับเรา
The Bible teaches us when we put our faith in Jesus Christ,
พระคัมภีร์บอกว่าเมื่อเรานั้นน่ะตัดสินใจเชื่อในพระเยซูคริสต์
we are spiritually baptized into Christ.
ในวิญญาณของเราเราก็ได้บัพติศมาเข้าในพระเยซู
Uh, so what does it mean and how is that powerful in our daily life? That's what we are studying this week.
ตรงนี้หมายความว่าอย่างไรและความจริงตรงนี้มีพลังอย่างไรบ้างในการดำเนินชีวิตของเราและนี่ก็คือสิ่งที่เรากำลังศึกษาด้วยกันในสัปดาห์นี้
So we're looking at Romans chapter six this week.
ในสัปดาห์นี้เรากำลังดูจากในหนังสือโรมบทที่หก
Uh, today, let's look at verse three and verse four.
ในวันนี้อยากจะให้เรามาดูในข้อที่สามและข้อที่สี่
Or do you not know that as many uh, of us as were baptized into Christ Jesus were baptized into his death?
ท่านไม่รู้หรือว่าเราทั้งหลายที่ได้รับบัพติศมาเข้าในพระเยซูคริสต์ก็ได้รับบัพติศมานั้นเข้าในความตายของพระองค์
Verse four, therefore we were buried with him through baptism into death, that just as Christ was raised from the dead by the glory of the Father, even so we also should walk in newness of life.
เหตุฉะนั้นเราจึงถูกฝังไว้กับพระองค์แล้วโดยการรับบัพติศมาเข้าส่วนในการตายนั้นเพื่อว่าเมื่อพระคริสต์ได้ทรงถูกชุบให้เป็นขึ้นมาจากความตายโดยเดชพระสิริของพระบิดาแล้วเราก็จะได้ดำเนินชีวิตตามชีวิตใหม่ด้วยเหมือนกัน
Now, we learned yesterday that in chapter six, Paul was addressing a misunderstanding concerning the gospel of grace.
เมื่อวานนี้เราก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วว่าข้อพระคัมภีร์ก่อนหน้านี้เนี่ยเปาโลเขาได้เอ่ยถึงการที่คริสเตียนมีความเข้าใจผิด
Some people thought that Paul was preaching that the more we sin, the more we can receive grace.
บางคนเข้าใจว่าเปาโลเขาสอนว่าถ้าเกิดว่าเราทำบาปเยอะๆเราก็จะได้รับประสบการณ์กับพระคุณของพระเจ้าเยอะ ขึ้น
You know, Paul was saying, in essence, that's impossible. I would not be teaching that.
แล้วเปาโลก็บอกว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยข้าพเจ้าไม่ได้สอนอะไรแบบนั้นเลย
You know, I'm teaching that we who are in Christ have died to the nature of sin, and we, we can no longer live under the power of sin.
เปาโลบอกว่าจริงๆข้าพเจ้าสอนว่าเราที่เป็นคริสเตียนเราทุกคนก็ได้ตายต่อบาปแล้วและเราก็ไม่ควรที่จะมีชีวิตอยู่ในบาปนั้นต่อไป
Now, Paul's response to this misunderstanding was that there's no way I would teach that.
เปาโลก็เลยตอบสนองออกไปหรือว่าตอบคำถามที่มันไม่ถูกต้องตรงนี้ว่าโดยความเป็นจริงแล้วเนี่ยข้าพเจ้าไม่ได้สอนอะไรแบบนั้นนะ
I'm teaching that once we believe in Jesus Christ, we die to the rule of sin in our spirit.
แต่ข้าพเจ้าสอนว่าทันทีที่เรามาเป็นคริสเตียนเชื่อในพระเยซูคริสต์เราเองก็ได้ตายจากบาปหรือรากของความบาปที่อยู่ภายในเราแล้ว
Therefore, we can no longer live under the power of sin in our daily lives.
จึงทำให้การดำเนินชีวิตประจำวันของเราต่อไปนี้เราไม่ได้อยู่ในความบาปอีก
So in verse three and verse four, he further expounds and explains this truth.
ในข้อที่สามกับข้อที่สี่เขาก็ยังอธิบายความหมายตรงนี้ต่อไป
He starts with the question, or do you not know?
เขาก็เริ่มต้นด้วยการตั้งคำถามว่าท่านทั้งหลายเนี่ยไม่รู้หรือ ว่า
You know, Paul uses this, this question a lot in his letters.
ในจดหมายฝากของเปาโลเปาโลเขาก็ใช้คำถามในลักษณะนี้บ่อยมาก
Remember, he asked the same question to the Corinthian believers one time.
จำได้ไหมว่ามีครั้งหนึ่งเขาก็ได้ใช้คำถามในลักษณะนี้ถามกับคริสตจักรในเมืองโครินธ์
You know, do you not know that the Holy Spirit lives inside of you?
ท่านไม่รู้หรือว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์อาศัยอยู่ในท่าน
Do you not know?
ท่านไม่รู้หรือ ว่า
That, that's a powerful, important question.
ตรงนี้ก็เป็นคำถามที่สำคัญและมีพลังมาก
You know, every defeat and bondage in the life of a believer
ทุกการตกเป็นทาสความพ่ายแพ้ที่เกิดขึ้นในชีวิตของผู้เชื่อ
is connected to not knowing who they are in Christ
ก็เกี่ยวข้องกันกับการที่คนคนนั้นเนี่ยเขาไม่รู้ว่าตอนนี้เขาเป็นใครในพระคริสต์
or misunderstanding the gospel of grace.
หรือว่าเขาอาจจะมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับข่าวประเสริฐแห่งพระคุณของ พระเจ้า
So Paul says, do you not know?
เปาโลก็เลยถามกลับไปว่าท่านไม่รู้หรือ ว่า
And that's a question that we need to think about today.
และนี่ก็คือคำถามที่เราต้องคิดใคร่ครวญในวันนี้ด้วย
As believers,
ในฐานะของผู้เชื่อ
do we understand the depth of the gospel?
เราเข้าใจความหมายที่ลึกซึ้งของข่าวประเสริฐไหม
Do we know who we are in Christ?
เรารู้ไหมว่าเราเป็นใครในพระคริสต์
Do we know what it means that we have died to sin?
เรารู้ไหมว่ามันหมายความว่าอย่างไรกับการที่เราตายแล้วจากความบาป
Do we understand what it means that we are baptized into Christ?
เรารู้ไหมว่าการที่เราบัพติศมาเข้าในพระคริสต์นั้นมันเป็นยัง ไง
And brothers and sisters, we must know these gospel truths.
พี่น้องทุกคนครับเราจำเป็นจะต้องรู้จักกับความจริงของข่าวประเสริฐ ในลักษณะนี้
You know, I've heard some people say, some Christians say,
ผมก็ได้ยินคริสเตียนบางคนได้บอก ว่า
well, I don't, I'm not a scholar. I don't really want to go deep study of this, uh, uh, go into deep study of the scriptures.
ฉันเองก็ไม่ได้เป็นนักวิชาการพระคัมภีร์ซะหน่อยฉันไม่เห็นจำเป็นจะต้องมาศึกษาในรายละเอียดที่มันลึกอะไร ขนาดนั้น
And they say, well, I just want to be a good Christian.
แล้วเขาบอกว่าฉันก็อยากจะเป็นแค่คริสเตียนที่ดีเท่านั้นแหละ
Well, the truth is that you cannot be a good Christian if you don't know these gospel truths.
แต่ด้วยความเป็นจริงแล้วก็คือคุณไม่สามารถจะเป็นคริสเตียนได้เลยถ้าไม่ไม่สามารถเป็นคริสเตียนที่ดีได้ถ้าคุณเองเนี่ยไม่ได้เข้าใจความจริงของข่าว ประเสริฐ
So we can ask this question to ourselves as well.
เราก็สามารถที่จะถามคำถามนี้กับตัวเองได้เหมือนกัน
Do we not know,
ว่าฉันไม่รู้หรอ
That as many of us were baptized into Christ, were baptized into his death?
ว่าเราทั้งหลายที่รับบัพติศมาเข้าในพระเยซูคริสต์ก็ได้รับบัพติศมานั้นเข้าในความตายของพระองค์ด้วย
Now, this is a reality that has happened when we came to Christ.
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความจริงที่เกิดขึ้นกับเราแล้วเมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์
And when we understand this truth,
และเมื่อเราเองเข้าใจในความจริงนี้
then what happens is our faith connects to this reality.
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความเชื่อของเรามันได้เชื่อมโยงกันกับความเป็นจริงที่เกิดแล้ว
As a result, it affects how we live our daily lives.
ผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือส่งผลกระทบกับการดำเนินชีวิตประจำวันของเรา
See, the simple truth is this.
ความจริงง่ายๆเลยก็คือ
Who you believe you are affects how you live.
คุณเชื่อว่าคุณเป็นใครก็จะส่งผลกระทบกับการดำเนินชีวิตของคุณด้วย
And when you know you're baptized into Christ,
และเมื่อคุณรู้ว่าคุณเองได้รับบัพติศมาเข้าในพระเยซูคริสต์
it changes your beliefs about who you are.
มันก็จะเปลี่ยนความเชื่อใหม่เกี่ยวกับว่าตอนนี้คุณเป็นใคร
Because when you're baptized into Christ, everything changes concerning your spiritual identity.
เพราะเมื่อคุณได้บัพติศมาเข้าในพระเยซูคริสต์ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับชีวิตทางฝ่ายวิญญาณของคุณก็ถูกเปลี่ยนใหม่แล้ว
Now, the phrase baptized into Christ is a very powerful, important phrase right there.
ในสำนวนตรงนี้หรือว่าวลีตรงนี้ที่บอกว่าบัพติศมาเข้าในพระเยซูคริสต์เป็นสิ่งที่มีพลังมากๆ
Now, first of all, let me say this is not talking necessarily about the, the water baptism ceremony.
ก่อนอื่นผมอยากจะอธิบายให้เข้าใจอย่างชัดเจนว่าบัพติศมาตรงนี้ไม่ได้หมายถึงการบัพติศมาในน้ำ
Even though that is a very important thing to do once you come to Christ.
ถึงแม้ว่าการบัพติศมาในน้ำจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่คุณควรจะต้องทำก็ตามเมื่อคุณเชื่อในพระ เยซูคริสต์
So, so this is not talking about, uh, water baptism here.
แต่บัพติศมาตรงนี้ไม่ได้พูดถึงการบัพติศมาใน น้ำ
Uh, but let me further say this, that water baptism is a symbol of this reality.
การบัพติศมาในน้ำเป็นสัญลักษณ์ภายนอกที่บ่งบอกถึงว่าความเป็นจริงในเรื่องนี้ตรงนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นกับเราแล้ว
The word baptism in its, in its root meaning means
คือถ้าพูดถึงรากศัพท์ของคำว่าบัพติศมานั้นหมายถึง
to immerse something fully into another thing
การจุ่มอะไรบางสิ่งบางอย่างลงไปในอีกอย่างหนึ่งจนมิดเลย
to the point that what is immersed completely transforms.
จนถึงจุดที่ว่าสิ่งที่เรานำไปจุ่มลงในอีกสิ่งหนึ่งนั้นเนี่ยมันกลายเป็นแบบอันเดียวกันไปเลย
That what is immersed takes on the identity of what it is immersed into.
สิ่งที่ถูกจุ่มลงไปก็จะกลายเป็นสิ่งเดียวกันกับสิ่งที่เราจุ่มลงไปใน นั้น
You know, this is precisely the phrase, the word the Holy Spirit chooses to use.
ตรงนี้ก็คือคำที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ย ตั้งใจที่อยากจะใช้แบบนี้
When we believed in Jesus Christ,
เพราะเมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์
our spirit was immersed into Christ.
วิญญาณของเราก็ถูกจุ่มเข้าไปในพระเยซูคริสต์จนมิดเลย
And therefore, our spirit has completely transformed now.
ดังนั้นวิญญาณของเราตอนนี้จึงถูกเปลี่ยนแปลงใหม่ทั้งหมดแล้ว
And Paul says, do you not know you've been baptized into Christ?
เปาโลก็เลยตั้งคำถามว่าท่านไม่รู้หรือว่าเราทั้งหลายได้รับบัพติศมาเข้าในพระเยซูคริสต์ แล้ว
And that's who you are. You have been baptized into Christ.
และนั่นก็คือตัวตนของคุณคือคุณได้รับบัพติศมาเข้าในพระคริสต์ แล้ว
And each one of us need to grow in the revelation of this truth.
แล้วเราแต่ละคนจำเป็นจะต้องโตขึ้นในความจริงตรงนี้
Well, our time is up. We'll see you again tomorrow.
วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะครับ ยังไงอย่าลืมที่จะกลับมาศึกษากับเราต่อในวันพรุ่งนี้
We pray that you'll have a fruitful day today. God bless you.
เราขออธิษฐานว่าวันนี้คุณจะได้เห็นการเกิดผลอย่างมากมาย ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ